วันนี้นะครับทางร้านเรามีสินค้ามาแนะนำนะครับ บอกเลยว่าสินค้าที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นรองเท้าที่น่าใส่มากนะครับ ตัวรองเท้านะครับ มีความสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมาก เรามาดูกันว่ารุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Adidas นะครับ เรามาดูกัน รุ่นที่มาแนะนำวันนี้นะครับคือ Lite Racer Rebold นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับสวยมาก เป็นรองเท้าวิ่งที่ใช้วัสดุรีไซเคิลตัวรองเท้านะครับ หน้าผ้านะครับจะเป็นผ้าตาข่ายนะครับ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ เวลาสวมใส่จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อับนะครับ ไม่อับชื้น แล้วก็ส่วนพื้นชั้นกลางของรองเท้านะครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ ใช้วัสดุของ Premium Green นะครับ คือใช้วัสดุรีไซเคิลที่รักโลกนะครับ ตัวรองเท้าจะมีความหนานะครับ พื้นโฟมจะใช้วัสดุเป็น Cloudfoam นะครับ มีความหนาแล้วก็ support เวลาเราสวมใส่นะครับ สีของคู่นี้นะครับ เป็นสีกรมเข้มนะครับ detail ของรองเท้าจะตัดด้วยแถบสามขีดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Adidas นะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็สกรีนคำว่า Adidas ลงไปนะครับ แล้วก็มีแถบสีแดงนะครับ ซึ่งสวยแล้วก็ลงตัวมาก รองเท้าคู่นี้นะครับ มีรายละเอียดที่สวยมากนะครับ แล้วก็หรูหรามากก็คือในส่วนของ upper ตรงนี้ครับที่รูรอยเชือกก็จะเป็นวัสดุหนังกลับนะครับ วัสดุพรีเมียม แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันก็จะเป็นหนังกลับนะครับ ใครที่มองหารองเท้าที่เป็นสีพื้นนะครับคลาสสิกก็แนะนำเลยสีนี้นะครับ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับ แนะนำเลยครับถ้าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรืออยากดูรองเท้าประเภทไหน เสื้อผ้าหรือหมวกพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ อยากเจาะรายละเอียดคู่ไหน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ saleoutletbyboom นะครับ